ครับ มา ตกปลากดคือเก่าแล้วนะครับ เปลี่ยนป้อมสีแจ๊บๆ เลยมื้อนี้ เห็นชัดๆ ไปเลย แล้วปลาดึงป้อมหายกับการตี ตีปลายไม้ครับ ตีห่างๆ จากป้อมจักหน่อย ป้อมลึกๆ น้ำไหลน้ำลึกครับผม นี่นะครับ อย่าตีโดนป้อมอย่างเดียวครับ ถ้าตีป้อม เอ้า ป้อมหายได้เห็นบ่นั่น ปึ๊บ โอ้โห ยกขึ้นนะ ยกขึ้นนะ นั่นเห็นบ่ครับ สวยเลยครับ นี่ ตัวสวยๆ เดี๋ยวปลด ปลดจะได้ลองตีเบิ่งสิมีบ่ ได้อยู่ ได้ เพิ่งได้ เพิ่งลง นั่นได้ลงนะ ลง เอาเลย ปลดใส่เงี้ย นี่เลยจักตัวบ่ เพิ่งลงหันน่ะ ได้ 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 ตัวสวยๆ นี่ นี่ จะใส่เงี้ยก่อนครับ นี่ เอาครับ มื้อนี้เปลี่ยนป้อมมาให้เบิ่งป้อมใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ ป้อมน้อยเหลียวบ่เห็น มื้อนี้เอาป้อมสีใหญ่ๆ เลยมาให้เบิ่งเลย ไปเห็นชัดๆ ไปเลยนะครับ สีตี ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว เห็นบ่ ป้อมหายไปแล้ว ปึ๊บ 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 หัน บ่ ป้อมใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ เห็นชัดๆ เลยนะครับ เอา ปลดก่อน เดี๋ยวเอาปลาไปก่อนนะครับ ครับ อ๊บ โอ้ หมายนี่หมายสวยๆ เลย หมายนี่ ตัวงามๆ นะครับ นี่ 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 ปลา สองตัวแล้ว เอาปลดก่อน เอาถ่ายอยู่กลางป่าหญ้า เอาสิได้ก่อนกัน ของหมุนยังชัดแจ๋วเลยว่าป้อม <laughs> ป้อมใหญ่เนาะ เอา ดูไงแล้วหนึ่งไงเบิ่งตัวปลาเนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ เอาของก็ดึงแล้ว โอ้ วันนั้น ตัวงามอยู่เด้เนาะ
ตัวนั้นนี่ก็พออยู่
เออ เอา หายแล้ว เอา ปลาอย่าง
ปลาน้อย
มัน เอา โอ้ ปลาอยากจอด ป้อมกับว่ากระดิกเนาะ เบิ่งตัวปลาอยู่ใส่ลุงเบิ่งดู ป้อมกับว่ากระดิกเนาะ เออ เอา กำลังงามล่ะ ทอดกรอบ
จังหวะมันดึงเหรอ
อึ๊บ โอ้ ดึงปลาให้ ดึงนี่ดึงคักแท้ไป ดึงไปฮอด มันเนี่ยน้ำไหลแฮงครับ เอาปลดก่อน ปลดใส่ไว้ มาเห็นปอมหันติดกิ่งใหม่นะครับ
มันเลยได้ยกสูง
เบิ่งขี่รถอ้อมประเทศอยู่ครับมื้อนี้ หลงป่าหลงทาง เอา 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 ปุ๊บ ดึง ดึง ปุ๊บ โอ้ ผมก็หลงทางอยู่ตัวเนี่ย หลงทางมาหาปลานะครับ หลงมาถึงหม่องปลาในแม่เนาะ เอา ปลด ปลด เดี๋ยวเอาไป มันตกมาอีก ปลดก่อน นอนเลย เออ เอาเบิ่งหม่องนี้ครับ หลงทางหาทางออกมานี่ละ หม่องนี้ก็สิได้เข้าบ้านนะครับ ปลาตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด มันสิได้จักตัวบ่ เอามือละ มือละ มือละ เห็นมาป้อมหายนะครับ เอาดึง อึ๊บ หัน ไหน เอาปลดก่อน ปลดก่อน ปลดก่อน ปลดเอาโยนไปเลย ลองเอาจักตัวหนึ่งสิมีบ่ ได้บ่ มันนี้ใส่ถุงมือมานำเนาะครับ โยนไปก่อน เห็นแต่ป้อม ใครไกลก็เห็นป้อมหมดเนี่ย เอาหมุยอีกแล้ว หมุยอีกแล้ว หมุยอีกแล้ว อึ๊บ โอ้ ปลาหยัง โอ้ มืดมืดอยู่ครับ พุ่น อยู่ไกลๆ ปลดก่อน ปลดเอาโยนไปก่อน เอาเบิ่ง โอ้ เอา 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 หมุยไว้เถอะ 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 โอ้ ได้เลยปะนี่ ตัวใหญ่ได้นี่ ได้เบิ่ง ยกขึ้นนะงวน เดี๋ยวค่อยปลด เดี๋ยวค่อยปลด โชว์ก่อน โชว์ก่อน ป๊าด สมกับหลงทางเลยครับปะนี่ เอา ปลด เอาอีกดู ปลดก่อนครับ ปลดก่อน เราจะได้ใส่เงี้ย ได้ตัวหน่อยไปละ ตัวใหญ่มาละ นี่
โอ้ย เนี่ยสีขาว
ปลด นี่ครับ สองตัวละ โอ้ เอาเทรวม โอ้ ครับ วันนี้ตัวบ่ใหญ่ แล้วก็ได้แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ หมานนี่ก็นะครับ คนงานสองคน